แล้วทำตาอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆนะคะโหวตกันว่า
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
HeHaa TV นะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเห็นเราหน้าสดแบบนี้ค่ะเราจะมาทำอะไรแม่
แต่งเป็นคังคุไบ
ใช่เราจะแต่งเป็นคังคุไบตามกระแสไง
ใช่แล้ว
อ่ะพี่แต่งเป็นลุค
ลุคโสเพณี
อ่ะส่วนของเมย์ก็คือแต่งเป็นลุคมาเฟียนะคะ
เออก็คือแบบว่าแปลงร่างแล้ว เป็นคนที่แบบ
ใช่ อะไรอะเป็นไงนะ มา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 เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าคือคลิปแต่งหน้าเนี่ยเมย์ชอบมากคืออยากแต่งหน้ามากอ่าอันนี้นะคะอันแรกนะคะเมย์ก็จะใช้เป็นกันแดดนะคะบอกบอกทุกรอบเวลาแต่งหน้าห้ามลืมกันแดดเด็ดขาดถ้าลืมกันแดดหน้าจะเหี่ยวนะตอนแก่ต่อมานะคะเมย์ก็จะลงเป็น cushion นะคะก็ เดี๋ยวลงแล้วก็เอามา warm ด้านนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยพับที่หน้าค่ะคือจะไม่ทาเยอะนะคะเพราะว่าคังคุค่อนข้างที่จะ สีผิวเข้มๆ
นะคะแล้วก็ลงรองพื้น แต่หนูลงชั้นเดียวนะทุกคนเพราะว่าเน้นแบบสดๆ
บอกตรง
คนแขกอะแต่งแบบคนแขกเลย
อันนี้เดี๋ยวเมย์จะต่อมาลงคอนซีลเลอร์นะคะคือถึงคังคูจะใต้ตาดำนะแต่ว่า อันนั้นมันดำสวยอะนึกออกปะอันนี้ดำไม่ไหวอะ อันนั้นมันดำแบบว่าเพราะว่าเขาเขียนใต้ตาเออ
เดี๋ยวต่อไปเรามาเขียนคิ้วกันนี่นะคะ เขียนคิ้วโอ๊ะ
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อความปกปิดเรื่องจริง <laughs> อย่า ทำอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนเราต้องไว้ก่อนให้คอนซีลเลอร์มันแห้งนิดนึงเพื่อความแบบว่าปกปิดที่แบบกริบขึ้นอันนี้ดู TikTok มา <laughs> จริง โอ้ใกล้เกินอันนั้นก็ใกล้เกิน
เขียนคิ้วเสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือ
ว่า
ทาสีเข้มนะทุกคนสีน้ำตาลกับสีชมพูเฮ้ยแบบมันดูแบบขอบตาดำ
คือเอาจริงๆปะไม่มีคำถามเพราะเวลาแต่งหน้าต้องทำอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไรอ่ะแล้วก็เป็นด้วยนะไม่เป็นหมดเลย
ยังไงยังไง
อะ
ยังไงนะ
อ่า <laughs> พอเหอะ
อันนี้นะคะก็ทาตา
เออ
บางๆนะคะทุกคนบางมาก อันนี้คือทาให้มันเข้มนะเว้ยแต่แบบว่าคือแค่แบบว่าอยาก อยากให้มีสี อันนี้เขาจะเน้นแบบว่าแขกคนแขกเขาจะเขียนใต้ตาดำนะ
ใช่ ตาดำมากบอกตรง นี่เดี๋ยวเมย์ใช้เป็นที่เขียนคิ้วทาละกัน มันมันมันไม่มีไอเนี่ยมัน
อืม
อีไลเนอร์
เหมือนคนติดยามากกว่าเลย
<laughs> เดี๋ยวตลกอ่ะ
มันไม่ใช่คังคุไบนะอันนี้คือคังคุไบ
ของซุปเปอร์ให้หมด ยุ้ยเมย์ว่าเขียนแค่นี้ก็พอแล้วข้างนี้มันดำเกินไปปะ ดำเกินไปนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแก้คือคนอินเดียเขาแบบมันจะมีแบบที่ทาตาของอินเดียที่เขาทำอย่างเงี้ยเหน็บเข้าไปแล้วก็ทำอย่างนี้เลย เข้าใจปะ
ทำไงนะ
อ่ะอันเหน็บเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างนี้เลยเหน็บแบบว่าเหน็บแบบเกือบปลายพู่กันอะเอาตาเนี้ยงับอย่างนี้เลย
นี่ไงนะ
อ่า พอเถอะ
กูเหมือนแบบว่าคนขัดของแบบหนักมากเลย
ทำไม่
<laughs>
เอ้ยวางด้วยวางตรงนี้ดิคังคูไบคือสีปากแบบธรรมะมากบอกตรงธรรมชาติมากคือแบบ แล้วเราธรรมชาติไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีความเหมือนคังคูไบตรงไหน เอาปากกามาวงเห็นไหมมันมีความธรรมชาติมากดูดิ ไม่แดง
เดี๋ยวเราแต่งหน้าเสร็จเราก็จะไปแต่งชุด
คือแบบมันคือธรรมชาติแบบว่าธรรมชาติที่แท้อะนึกออกปะ โอ้ห้ามลืมเลย ลืมอะไรไปปะแต่ตรงแก้มอย่างนี้ ห้ามลืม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 มันอยู่ข้างไหน
นะโชว์ด้วย
นี่ทุกคน นี้ ข้างซ้ายเหรอข้างตรงนี้เหรอ
แปลว่ากูก็ต้องทำถูกไหม
ไม่เห็น
เนี่ย เห็นปะมันจะมีดาวตรงนี้หนูทำข้างนี้ได้ปะเอาที่เราถนัดเนาะมันอยู่ตรงหน้าแก้มพอดี
ตอนแต่งอะ คิดว่าเป็นคังคุไบนะ
ได้แล้ว
พอแต่งมาเป็นคังคุไบ
ขอเติมลิปอีกนิดนึงเฮ้อเหมือนคนป่วยอะ เหมือนคนป่วยอะถามจริง วิเหมือนเลยคนบ้า
เสร็จแล้วเหรอ
ได้อยู่นะ
หนูจะบอกว่าหนูมีจุดดำแดงอีกนะ
ขาวแดง
เออนั่นแหละ
มีจุดแดงๆแบบของจริงเลยทุกคนเริ่มเลย
ของจริงเขาใช้เหมือนน้ำหมาก
เฮ้ย
มันแดงไปปะวะ มันแดงมากเลยอ่ะ มันแดงไปปะ ทำไมเราไม่ทาลิปเอาอ่ะ
นี่ข้าววาดดาวได้ไหมเมย์ว่าไม่ได้
ดาวที่ไหนมันเป็นบวก
ไม่รู้มึงบอกดาวกูเลย
ก็เขาเรียกว่าดาว
นี่เวอร์ชันเวอร์ชันหนูเองเป็นดาวเป็นดาวแบบสี่แฉก
เป็นดาวหนึ่ง
หนูว่าห้าไงแถม แถมครับอันนี้นะคะเราก็ทำจุดขาวแดงก่อนตรงแบบ คิ้ว ก็แดง เอาขาวก่อนละกันอะไรอะ
เรื่องเก
ที่เขาแบบ
ดินสอพองหรือเปล่า
อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับศาสนาศาสนาเขาน่ะ เหมือนหนูเป็นแบบเผ่าบูชายัญอะ <laughs> แล้วก็ไปใส่เสียงลิง
เล่นเองโดนเอง
ต่อไปนะครับ ทาสีแดงละ เหมือนมีไส้กรอกแบบบนหัว
ของอะไรวะ
เหมือนคนป่าเลยอินเดียแดง
เออเหมือนอินเดียนอะ หนูว่าหนูเป็นแต่งเป็นชนเผ่าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาเหล่ไปเลย
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทุกคน
เปลี่ยนชุดนะ
ใส่ถักเปียแล้วทำตาอย่างเงี้ย แล้วก็ทาปาก
ดูไหนนะ
หัวยังไม่แห้งเลย
ติดได้ไงวะ
แล้วก็โดนใส่ แล้วนึงนะคะทุกคน
คือใต้ตาต้องเติมเข้มขนาดไหนอะถึงจะพอ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
สุดยอด
ขั้นตอนสุดท้ายแบบสุดท้ายแบบสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆก็คือ
จริงๆมันมีโบด้วยนะ
ใช่มันเป็นโบสีแดงขั้นตอนสุดท้ายแบบจริงๆก็คือ การเปลี่ยนชุดนั่นเองนะคะทุกคนของพี่เป็นชุดสียังไงเป็นเสื้อ
ชุดสี แสบตามาก
สีอะไรเสื้อสี
อย่าถามมางี้เลย ไม่ได้ดู
<laughs> แต่ของพี่เป็นชุดสีขาวนะคะชุดไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป
<laughs>
นี่นะคะเราก็แต่งตัวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆนะคะโหวตกันว่าชอบลุคไหนมากกว่ากันนะคะ
เออ
อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
อ่ะนู้นดิเริ่มจากคุณนู้นดิ
เอาเริ่มจากบอลก่อน
และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาโหวตกันแล้วนะครับผมอ่าเริ่มจากคุณบอลเลยนะครับผมว่าใครนั้นสวยที่สุดหรือแต่งกายสวยที่สุดนะครับรู้กันอ่ะรู้กันรู้กัน
เลยลุกเลย
รู้สึกว่าหน้ามันดูแต่งเยอะกว่า
หมุนได้หมุนได้
ก็เลยมันดูสวยกว่า
หมุน
นี้เลย
ตึงตึง
ดูจากการโพสท่าแล้วคนนี้ ดูสวยมาก
ๆสวยมากๆเลยครับ
ใช่มีการดึงดึงขึ้นเห็นเอวเห็นขา ผิวพรรณสวยงาม
ให้ให้คะแนนถูกใจเท่าไหร่ครับ
ถูกใจมากหน้าขาวลอยถูกใจมากหน้าขาวลอย ผิวไม่เหมือนกับหน้า ตรงเลย
เนี่ยกูอยู่ที่เนี่ยมาประมาณห้าหกปีอะกูเพิ่งเห็นไอ้บอลอะพูดเยอะสุดคือคลิปนี้
แล้วคะแนนแรกก็ตกไปอยู่ที่ข้าวนะครับผม
ในหนังจะลอยๆ
ไม่
คุณซีนะครับผม ใครที่จะสวยที่สุดในวันนี้คุณต้องลงคะแนนแล้วครับ
หนักใจจริง
ต้อง
ตัน
ต้อง
ตันตัน
ต้องมองให้ดีใครโพสท่าดีที่สุด
ตัน ตัน
คนนี้ใช่ไหม เอาคนนู้นนะคนนู้นเสื้อไหน
เสื้อขาว
ผมชอบแบบผู้หญิงถือศีลห้า
อ๋อ
แต่งขาวห่มขาวครับ
อุ้ยชอบ
ปกติเข้าวัดเหรอ
อ๋อ
ปกติเข้าวัดเหรอ
และแล้วคะแนนที่สองก็ตกไปอยู่ที่เมย์นะครับผมตบมือตบมือ
อะไรเนี่ย
ต่อไปคุณซีครับผมคะแนนนี้จะตกเป็นของใครระหว่างข้าวกับเมย์คุณเลือกได้เลยครับ
จับมือจับมือ
คุณคุณอยากให้มันเตือน
ผมคนคนเชื่อไหมสุดท้ายแล้วแบบคนหน้าหน้าคนว่าคนเนี้ยมันแบบ
มันก็ลอยพอๆกันอ๋อ
คนผ่านมา
คนมัน
คนผ่านมาบอก
เฮ้ย
คนนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันลิงเลยมันมันลิงเลยมันมันลิงเลย
คะแนนที่สอง
คะแนนไหมเนี่ย
และคะแนนที่สามก็ตกเป็นของข้าวนะครับผม
ประทับใจมากค่ะ
ต่อไปคุณเจมส์พัท ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงคะแนนให้กับข้าวและเมย์แล้วครับ
ผมไม่อยากเรียกเองเรื่องเลย
สองสไตล์แล้วมันหลายแนวนะ
เวลาที่คุณต้องลง
ครับ
เวลาที่คุณต้องลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
อันนี้จริงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตา
คะแนนที่สี่ก็ตกเป็นของเมย์แล้วผมตอนนี้เหลือคนสุดท้ายก็คือผมที่อยาก
เสมอเสมอสองสอง
ไปค่ะเราก็จบไปแล้วนะคะเรา
คะแนนที่ผมจะเลือกผมเลือกไอ้ข้าว หน้าแม่งเยอะ หน้ามันเยอะดี
มากูเป็นพิธีกรต่อยคะแนนสุดท้ายนะคะเราก็ตกไปเป็นของคุณข้าวค่ะ เมย์ขอเลือกข้าวด้วยได้ไหม
ชอบคนสมบูรณ์สมควร
กูวิ่งหนีกูเจอมันกูตีตายเลย
ระหว่างเจองูกับข้าวเจอใครบ้าง
ตีมันก่อน
เหมือน
ก็คือวันนี้นะคะลุคของข้านะคะก็ชนะไปค่ะทุกคน
เออแต่ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้
ใช่คอมเมนต์ได้แม่ว่าชอบลุคไหนมากกว่ากัน
ช่วย ได้เลย
ต้องแล้วนะ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับพวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายไอทีเสียงกระดิ่งได้ยังไง
นิ่ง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 
เฮ้ยพอเหอะ
อะไรเนี่ย
สองรอบแล้วส่งอะไรกันเนี่ย
อะไรอะ